เหนื่อยจากงานก็มานั่งพักผ่อน ทำสวนเล็กๆ ไปเอนกายลงนอนนะคะ อันนี้เป็นมุมเล็กๆที่ทำสวนไว้นะคะ แล้วก็ทำเพิงไว้พักผ่อนหย่อนใจ คอนเซปต์ของเราก็คือทำสวนที่ไหนต้องทำที่นอนไว้ตรงนั้นนะคะทุกคน <laughs> เผื่อเราเหนื่อยจากงานเราจะได้มาพักผ่อนตรงนี้ ร้อนแดดก็มาพักร่มนะคะ อันนี้เราก็กำลังจะยึดให้เพิงเขาตึงนะคะ อันนี้มันหย่อนเกินไป ก็จะได้มีพื้นที่เดินสะดวกเดินสบายนะคะ จะได้มุมที่สูงขึ้น ทำที่พักผ่อนหย่อนใจ เสร็จแล้วก็เตรียมตัวนอน เป็นไม้พาดนะคะ แล้วก็เอาเสื่อมาปูพอได้อยู่นะคะ เก็บภาพไว้หน่อยถ่ายกับสวนเล็กๆของเรา สวัสดีค่ะ BannSaendeeGarden ค่ะ